ขนมจีนแกงไตปลากะทิ ง่ายๆ นี่ไตปลาคั่วสุก ไตปลาคั่วสุกของครัวไทยไทยไทยทียูค่ะ แกะมากินกับข้าวสวยก็ได้ เติมน้ำก็กลายเป็นแกงไตปลา เติมน้ำเติมกะทิก็กลายเป็นน้ำยากะทิแกงไตปลาแซ่บ ชิ้นปลามีมาในซองวันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เติมแค่กะทิ ท่านใดไม่ชอบกะทิก็เติมน้ำเปล่า เติมผักก็ได้ แต่มันอินดีอย่ากินแบบนี้ ค่ะ ชมสดๆจากสวนยส เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยก็มีมาในห่อเดียวนะคะ250 กรัม200 บาท เลย ตาม มะเขือ ส่วนตัวนะ จะชอบแกง เจ๊บ้า แกงไตปลาแบบบ่ใส่ผักอะถ้ามากินผักแน่มอะแซ่บกว่า แต่มันไม่มีหน่อไม้ไม่มีฟักทอง แต่สำหรับบางท่านที่ชอบแบบกินผักสุกก็แนะนำให้ใส่ผักลงไปตอนที่เราแกงเนาะ มักไผ่มักมันล่ะ เมื่อวานไปเที่ยวบุญบั้งไฟบันย่อยยโสธรมาโอ้ยมวนกูบ ทางมันเขาจะบ่ตีกันเด้ บ่ตีกันเลย ไม่มีการตีกันบ่ตีกันนะห้าม มันเป็นอย่างที่เลิกปีหน้าคือไปยังไงก็ไปเมืองไผ่บันยอง แต่สวนฮ้อนค่ะ บ้านอีออม จังใดก็ต้องไป แล้วเพื่อนอ้อมก็น่ารักทุกคน ขนาดบักโม่อะเพื่อนสาวเจอ เพื่อนสาวที่ในลักษณะภายนอกอาจจะดูบ่สาว มันก็ happy มาก ม่วนกุ๊บพี่น้อง ขอบคุณทุกการทักทายนะคะ ทั้งในคอมเมนต์ทั้งตัวจริง ทั้งอันนู่นนี่นั่น รักนะ ฮักคือกันล่ะ ผู้ใดฮักเฮา เฮาก็ฮักเพิ่นแหละเนาะแม่นบ่ จ้า ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆค่ะ บ่หลาย พอ โอ้ เรื่องไหนเลิกเรียน <laughs>